สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับกลับมาเจอกันอีกนะครับกับเลขเด่นรายวันกับอาจารย์วันเดอร์คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางสำหรับเลขเด่นเลขมงคลประจำวันในการนำไปเสี่ยงโชคหวยฮหาหน่อยนะครับ